อาณาจักรดีเจบุ๊กโกะควักเงินสดออกรถหรูยกไม่รวยจริงซื้อรุ่นนี้ไม่ได้ เปลี่ยนหนึ่งร้อยหน้าพลิกชีวิต อาณาจักรดีเจบุ๊กโกะควักเงินสดออกรถหรูยกไม่รวยจริงซื้อรุ่นนี้ไม่ได้ ไม่รวยจริงทำไม่ได้พิธีกรชื่อดังควักเงินสดออกรถหรูของครอบครัว โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับดีเจบุ๊กโกะพิธีกรชื่อดังมากฝีมือ เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขา ทำงานหนักก็ถึงเวลาให้รางวัลตัวเองเมื่อล่าสุดดีเจบุ๊กโกะได้ออกรถหรูคันใหม่ป้ายแดงในวันเกิดของตัวเอง และยกให้เป็นรถของครอบครัวโดยดีเจบุ๊กโกะระบุข้อความบอกว่า รถของครอบครัวเราต้อนรับสมาชิกใหม่ในวันเกิดน้องแบมบี้รวยใหญ่ พาครอบครัวไปเปิดเปิดความร่ำรวยเงินทองยิ่งใหญ่นะลูกใจสดไปสิครับ บุโค M A M A P A V A N A B E L L G I U M P A V I I B O W L I A N L E O L I S T A รถครอบครัวที่บุ๊กโกะเลือกฮุนไดพระรามเก้าฮันเดแฮนเดอิสเตรีย สองพันยี่สิบสาม ฮันเดรอเมอร์เก้า H Y U N D A I Thailand H Y U N D A I ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีจำนวนมาก ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและสุขสันต์วันเกิดดีเจบุ๊กโกะด้วยค่ะ ทำเอาหลายคนต่างอึ้งไปตามๆกันกับลุค bad boy ของดีเจบุ๊กโกะ ธนชพันธ์บูรณาชีววิไลเจ้าของฉายา เจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเองในลุคที่ดูหล่อละมุนสุดๆยืนโพสท่าชิลสูดอากาศบริสุทธิ์ ในทริปพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกาพร้อมแคปชั่น Boy in New York Us ได้ครับพี่ดีงับผม ยู เอส เอ งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นแวบแรกแทบจำไม่ได้เพราะดูหล่อสุดๆนึกว่าบอยแบนด์เกาหลี